สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะไปเก็บผักบุ้งค่ะ
นางว่าลูกว่าว่ะวันแก้วแล้วไปมันมัน
ค่ะวันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งกันค่ะ
อุ้ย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  แม่ช่วยด้วยจับมือหน่อย
ไม่จับ
ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยแม่ ลองดู เอ้ย
เด็ดเอายอดที่มันอ่อนๆนะลูก
คิดไม่เห็น ทำไมเก็บไว้หญ้านะ ว้า พี่น้อง มันคือลงแพ้แม่ลงมาทางนี้ดิ
ฮะ
เว้ยไปหาแม่ตั้นดีกว่า เว้ย แม่ระวังหลุมเด้อ มันมีหลุมด้วย ที่อยากรู้อ่ะ
คินคินมาลงตรงนี้สินี่
แม่
ตรงนี้นี่
ลึกหรือเปล่า
มาดูสิ
เอ้ยรอดูเฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอ
ครับผม
จับมือจับที่ไหนเนี่ย เอ้ยกลัว ลึกไหม ไม่ค่อยลึก ไปเลยไปเลยฟัง เย็นอ่ะตรงนี้เย็น
อุ้ยเยอะเลย
ไปตรงนี้ตรงนี้เย็นอ่ะ เดี๋ยว ไป ไปไปละยาย ไป แม่คิดเจอแล้ว
ครับ
โอ้ยเด็ดเอายอดมัน
เฮ้ยคิดนี่ คิดแม่เรามาหาคิดหน่อย เป็นที่ เป็นที่กำลังเกี่ยวหญ้าเลย ยอด ยอดมันเหรอ ตรงนี้เต็มเลย แม่ตรงนี้เต็มเลย
บรรยากาศยามแลง
สบายใช่ไหม
แตงกวาพะคิน
อะไร กินเก็บไปนะ โอ้โห แม่กินเห็น ปลาผักบุ้งเยอะเลยแม่มาหากิน เล่นน้ำเลยไหมนี่ ได้ไหม เอ้ยไม่ให้เล่นน้ำ เว้ย อาจจะผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเอ้ย เล่นลงเล่นน้ำนะ เจนเจนเจน อ่ะแม่ผักบุ้ง
เก็บลูก น้ำมันไม่ลึกเด้อค่ะ
ไม่ว่าตรงนั้นมีหลุมไหม
โน
เป็นไง เฮ้ย นี่
นี่ค่ะทุกคนผักบุ้งที่เราเก็บได้กันในชิ้น
อาบน้ำไปละกัน
นะคะ โอ้ได้เยอะแล้ว
ใส่ถุงเลย
น้ำตา
พาคิน
น้ำด้วยกัน
อย่าทำลูก
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน
นี่ล่ะ นี่อ่ะ อุ้ย แม่มาดู
ดู
หนังอะไรอ่ะมันคืออะไรแม่มันคืออะไรอ่ะ
ไหนครับ
ไม่เดี๋ยว แม่กินถึงกล้องใช่ไหม
จ้า ผักบุ้งสวยๆ
แม่กินถึงกล้องใช่ไหม
ไม่ค่ะปลาขึ้นปลาลูกปลาพอแล้วครับ
อยากเล่นไหมอ่ะ
ปลาปลาขึ้นรถ
แม่มันมีตั้งเยอะนะ กินไม่เอา ต้องเล่นต่อ ให้กวางหายไปไหนเนี่ย
เด็ดไปเลยเล่นไปเลย
มา มาลูกมา
ค่ะทุกคนคะก็คลิปนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะผักบุ้งเราก็ได้ได้เยอะเลยนะคะ ไปเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
คินบ๊ายบาย